เทศบาลนครเชียงรายจัดกิจกรรม วันท้องถิ่นไทย ทำความสะอาดอาคารเทิดพระเกียรติ 90 ปีหลังเกิดน้ำท่วมพื้นที่เสียหายและมีดินโคลนสะสมจำนวนมาก วันที่ 18 มีนาคม 2568 นายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงรายมอบหมายให้นายธเนศ โกมลธงรองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายเป็นประธานในการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2568 พันจ่าเอกอัสดางวิเศษวงศาปลัดเทศบาลนครเชียงรายนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันท้องถิ่นไทยโดยในปี 2568 ร่วมทำความสะอาดรอบบริเวณอาคารเทิดพระเกียรติ 90 ปี วันท้องถิ่นไทย ซึ่งถูกกำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงวางรากฐานการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทย ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการปกครองตนเองในระดับท้องถิ่นและระลึกถึงวันที่ 18 มีนาคม 2448 ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการให้จัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอมขึ้นเป็นเขตปกครองท้องถิ่นแห่งแรกของไทยนับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ท้องถิ่น ทีมข่าวเชียงรายนิวส์ รายงาน